สวัสดีครับ วันนี้นะครับเซลล์ต้องจัดให้นะครับ วันนี้มาส่งรถลูกค้าที่สมุทรปราการ1คันนะครับ โปรอันนี้ครับ 19,900 บาทนะครับ ไปดูมีอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้เรียวๆเลยที่ปั๊มปตทสมุทรปราการนะครับ มาดูรถก่อนเร็วๆก็จะมีทรงนะครับใส่แม็กจะทรงครับ หน้า2หลัง3นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วข้างหลังก็จะมีแต่งท่อแต่งอะไรให้ด้วยนะ นะครับก็จะมีค้ำหลบป้ายนะครับ ตัวนี้ค้ำหลบป้าย แล้วก็มีท่อนะครับ เราจัดส่งรถให้ถึงร้านเลยลูกค้าทำงานเมซอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลูกค้ากันไปเร็ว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  เร็ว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  ไม่เป็นไรจอดไว้อย่างนี้แหละ ออกมารถหาย ลูกค้าอยู่นี่ลูกค้าอยู่นี่ สวัสดีครับ อันนี้คือลูกค้านะครับ คนไหนคือเจ้าของรถครับเนี่ย อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวออกไปที่รถกันนะครับ โอเค เบื้องต้นให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพอลูกค้ารับรถเดี๋ยวถ่ายรูปไปดูอีกทีนึงไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ บึ้บ